ร้อยหกสิบครับ ไฟแรงเกิน ไม่ได้ ขนมไข่นกนะครับ ความร้อนน้ำมันก็จะอยู่ประมาณ สั่งน้อยก็ทอดน้อยนะครับ ความร้อนนะครับก็จะประมาณร้อยสี่สิบนะครับค่อยหย่อนลงนะครับ ให้สังเกตในการเดือดของน้ำมันนะครับ ค่อยๆคลึงนะครับค่อยๆคลึงนะครับอย่ากดแรงนะครับตอนใหม่ๆนะครับลงแรกๆนะครับ ปรับไฟขึ้นอีกหน่อยนะครับ การทอดนะครับ ความร้อนน้ำมันนะครับ สำคัญนะครับ ไฟแรงไม่ได้นะครับอ่อนมากก็ไม่ได้นะครับ ค่อยๆคลึงนะครับค่อยๆคลึงแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ ขนมไข่นกนะครับจะฟูเองไม่ได้นะครับถ้าฟูเองเขาก็จะยุบนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ต้องกดให้ได้ทุกลูกนะครับถ้าลูกไหนไม่โดนกดก็จะไม่ฟูนะครับ ขนมไข่นกจะฟูเองไม่ได้นะครับถ้าฟูเองเขาจะยุบนะครับ ให้โดนให้โดนกดทุกลูกนะครับ เมื่อเขาขึ้นสุดแล้วนะครับเราก็จะกดให้เขาแค่โดนน้ำมัน โดนทุกด้านนะครับ ขึ้นอย่างนี้มันจะได้กลมนะครับ นะครับ ขนมไข่นกนะครับง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ นี่คือขั้นตอนทอดนะครับขั้นตอนทอดนี่ก็คือสำคัญนะครับ ได้แล้วนะครับ จะสีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ